เมื่อพี่ฮาร์ทมาลงคลิป Recap Bussing Japan Episode 12 แล้ว พี่คอปเปอร์ก็บอกรักพี่ฮาร์ทด้วยนะ
5 4 2 1ครับผมอันนี้ take 2นี่บอกเลยคอปเปอร์ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I love you ครับ
โอ้ โอ้ หนัก <laughs> ครับผมก็อาจจะเล่ากันวันนี้เป็นกิจกรรมถ่ายรูปอีกเหมือนเดิม ก็รู้สึกว่าวันนี้ enjoy มากเหมือนเดิมครับ ก็ได้ถ่ายรูปโชว์วันนี้คือให้ถ่ายรูปเพื่อนแล้วก็ถ่ายรูปฟูจิที่เราเห็น ก็จริงๆก็ถ่ายไปเยอะอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะได้คะแนนบ้างไหมจริงๆเดี๋ยวเรื่องพวกนี้มันเป็นแบบ เรื่องรสนิยมป่ะใช้คำนี้ป่ะเป็นเรื่องของแบบความชอบของแต่ละคนว่าจะชอบหรือไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ถ่ายไปตามที่ฮาร์ทชอบ คนอื่นจะชอบไม่ชอบฮาร์ทก็ถือว่าฮาร์ทชอบ ใช่
วันที่จริงชอบอะเนาะ
ใช่ครับ แต่ว่ามี mission ก่อนนะเนี้ยถ่ายตามที่เพื่อนชอบเพราะว่ามันคะแนนคืออยู่ที่เพื่อน <laughs> แต่เนี้ยมันไม่มีผลแล้วไง ก็เลยไม่ได้อะไร ก็ถ่ายแบบชิวๆ feel ๆไป เอาจริงๆนะเริ่ม ต้องการเสื้อผ้าใหม่ละเพราะว่าเริ่มหมดแล้ว จริงๆนะเตรียมมาเกือบหมดละที่จะใช้เริ่มต้อง mix match ใหม่ละอ๋อจะบอกว่าเอาจริงอะยังไม่ค่อยอยากออกจากที่นี่เท่าไหร่เพราะว่าที่นอนซองสบายมาก
ผมอยาก
มากแบบมากแบบมากอะมากแบบตอนเช้านี่คือลุกยากโคตรโคตรอะ แบบ นอนนอนได้ทั้งวันทั้งคืนอะจริง ๆ
คุณอยากนอนกับผมก็บอกมาเถอะ
ครับสำหรับคืนนี้ก็ประมาณนี้ครับผม บ๊ายบายฝันดี จุ๊บๆ บ๊ายบายครับ
เป็นคลิป recap ที่น่ารักมากเลย คือชอบคลิปนี้มากเลยอ่ะ แล้วทุกคนล่ะครับ ชอบคลิปนี้ของพี่ฮาร์ทกันไหมเอ่ย